อ่าเดี๋ยวนี้
มันหมดอม
อาหารสำเร็จแล้วเนาะทุกคนมามาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวทุกคน
มาเด้อกินข้าวทุกคน
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
เออกินข้าวกินข้าว เอามาเลยนะมา กินข้าว กินข้าวนำกันเนาะ อืม โอ้โหบาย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  โอ้โห เอาเอาไปดิ เอา เอาเฮ้ย มาพบสอง Noumnoy บ้านนานะทุกคน แล้วมื้อนี้พากันไปกินข้าวอยู่ น้ำคลองพุ่นแหละเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้กำลังย่างไปเนาะเดี๋ยวเราลงไปตักเอาน้ำ ตักเอาน้ำบ่อเนาะ อยู่ห้วยทอง ลงลงมาตักเอาน้ำ นี่มาตักเอา เอาน้ำน้ำบ่อเนาะ น้ำสะอาดเขาว่าอะไรนี่นะ อยู่บ้านนี้ถือว่ามาเอาไปใส่ซอยอยู่ครอบครัวเนาะไปตักเอาไปคั่วกินเลยเนาะ จะได้มี ต้มส้มต้มมันนั้นเลยเนาะ หลังจากเขาตักน้ำแล้วแล้วเดี๋ยวเขาได้ย่าง ไปบอนที่จะกินข้าวเนาะ
พี่โอ่งกินมามาไปเกาหลีกินคาเฟ่
เดี๋ยวนี้ เขาย่างลงมาน้ำคลองเนาะ
เด้
วันนี้อยู่นี่มันจะมี กกมากทันเนาะหลายเนาะเต็มหมดเลย อันนี้เธอหน้า เธอหน้าจะมากินมากทันเนาะ เธอนี้เขาจะไปกินข้าวไปคั่วกินแล้วก็เลย จับกินน้อยนึงเนาะเล็กๆน้อยๆนี่ อยู่หน้านี้มีแต่กกกระทันหมดเลยเนาะมากมันนี้ไล่อยู่ได้นี่ มากมันเต็มเลยนี่แบบนี้นะ อ่าอยู่บ้านห้วยทองนี่เนาะ ตะกี้นี่แห้งมีไล่ได้ตะกี้นะแต่เดี๋ยวนี้นี่เขาตัดออกแดเนาะ
โอเค
เข้ามา ขุด เอาคำอยู่นี่แหละเขาเลยตัดออกเดี๋ยวนี้ก็ยังไล่อยู่นานเต็มเลย ตอนหน้าตอนหน้าจะมา มากินเนาะ อยู่นานนี่แม่นหมดเลยอยู่นาน อ่ะต้นมากหันหมดมากเป็นไล่อยู่มา เดี๋ยวให้ได้ไปไป คั่วกินเนาะ อยู่นี่ก็แม่นหมดเนาะก็มากทันเนาะ ตะกี้นี้อยู่อันเขตนี้ตัวเขาเห็นนี่เนี่ยอยู่นี่ก็แม่นเนาะ ตะกี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เข้ามาจก เอาคำแล้วเอามังหินมา ใช่นี่เนาะตัดกกมากทันออก ก็เลยเลือแต่อยู่แค่นี้แหละอยู่นาแต่ยังไล่กกอยู่ มากมันนี้มีไล่เนาะมีเต็มนะบ่มีคนมากินซ้ำ นี่คือเขาเบิ่งนี่ มากว่าไล่ เอาตัวสุกก็ไล่เนาะตัวกำลังขึ้นใหม่ก็ไล่อยู่ ย่างลงมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวนี้ ก็ มอจะฮอด จุดสถานที่ เราจะได้ครัวกิน หยุดกินข้าวเดี๋ยวนี้ มากินข้าวอยู่น้ำคลองพี่เนาะ กินข้าวปลาก็แม่นนั่นแหละ แต่ว่ามากินอยู่น้ำคลอง อ่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศมาอยู่มาฮอดอยู่ทาง ทางน้ำคลองเลยเนาะ วันนี้ก็มานำกันนี่มีสี่คน แต่ว่าเข้ากองนี่มันเข้าแต่ผู้เดียวเนาะ <laughs> เข้ากองแต่ผู้เดียวได้แต่ว่ามาไล่คนอยู่ได้นี่ บางคนบ่ฮู้นี่ว่าอุ้ย มากินข้าวน้อยคนบ่แซ่บนี่บ่แม่นเฮามาไล่คนเนาะ อันนี้มา ลงมาฮอดน้ำคลอง
ได้
ดนๆเนาะได้ลงมากิน เขาอยู่พีเทื่อนึงเนาะอากาศก็โอเคอยู่อากาศดี อยู่ติดน้ำเนาะ เทื่อหน้านี้
นี่
จะพามากิน
หมดจาก
อ่ามากระทันเนาะมากระทันโตเมื่อกี้นี่โตเราเห็นเมื่อกี้นี่ มีไล่อยู่มานั่น จะเห็ดนั้นลงมาดีๆเนาะ ตำแจวลงมาดีๆมากิน แจวมาจำมากระทันเนาะ นี่ยางลงมาเนาะ อันนี้น้ำคลองนี้ อยู่พี่ก็ยาวอยู่ได้ โอ้อยู่บนนี่เขาเห็น เดี๋ยวนี้ไปซอกสถานที่ก่อน ว่าไอ้ ครัวกินนะจัดบอนกินข้าวกินน้ำนี่ จัดอยู่บนได้
เป็นเพื่อกินเพื่อนที่วาดจุมุมอม
เขาเพื่อน
ของยางมาฮอดอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเขาจัด เอ่อครัวกินอยู่นี่เนาะ เป็นบ่อนกินข้าว อ่าน้ำคลองเนาะนี่เนาะอันนี้มันเป็นอีกเบื้องหนึงเนาะน้ำคลองมันแตกเป็น สองสาม ไส้มันเนาะฮอดนี่เนาะมันมีมังหิน อยู่ในพุ่นยาวอยู่ เอ่ออยู่ในพุ่นเนาะทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวนี้เรามาอีกไส้หนึ่งเนาะเดี๋ยวเรา จะจัดกินข้าวกินน้ำอยู่นี่แหละครัวกินอยู่นี่ เอ่อหลังจากครัวกินแล้ว ได้ พากันลิ้นนำอาบน้ำคลอง อ่าอาบน้ำเย็นๆเนาะ นี่เป็นบรรยากาศ อยู่ น้ำคลองอยู่ทางแขวงบ่อแก้วนะทางเมืองปากท่า อันนี้ก็เป็นบ้านห้วยทองเลยเนาะ นี่ มังหิน มังหินน้ำคลองเนาะมังหินหน่วยยาวๆทางนั้นเลยเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวจะลิ้นน้ำเค็ดนี่แหละเนาะ อาบน้ำทางนี้มันจะบ่ยาวเนาะถ้าทางนั้นหน้าพุ่น ยาวได้เนี่ย โอ้ลมเย็นเนาะ อยู่ลุ่มพี่ พามาชมเบิ่งบรรยากาศเนาะ ขึ้นมังหิน มังหินสูงๆยาวเลยแหละ ขึ้นมาอยู่เทิง มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ครับได้ชมเบิ่งเนาะ อันนี้แหละ โอ้ลมเย็นดีเนาะ ขึ้นมังหิน อยู่จอมมังหินเลยเนาะ อยู่เทิง เนี่ยบรรยากาศ ขาวๆแบบนี้เลยเนาะ น้ำนี้มันจะแยกกัน หลายๆ ซ้ายเนาะ โอ้ลมแห้ง ขึ้นมาเทิงนี้ลมแห้งเนาะ เดี๋ยวนี้มาโละเก็บฟืนเนาะอยู่น้ำคลองนี่ฟืนบ่อึด เก็บฟืนเกียมดังไฟ อันนี้เกียมดังไฟที่จะคั่วกิน เกียมเกียมแล้วเนาะ เดี๋ยวดังไฟ เดี๋ยวจะคั่วนะได้นะได้เนาะเดี๋ยวให้ทุกคนได้รับชมเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้ถือว่า คั่วอยู่ติดๆน้ำคลองนี่แหละ บรรยากาศ อ่ะนั่นแหละ เดี๋ยวนี้กะเกียม ล้างปลาเนาะตัดปลา วันนี้เมนูนี่บ่เฮ็ดไล่หรอกเมนูเนาะ จะต้มปลา ต้มส้มปลากับ ปิ้งเนาะ นี่กำลัง กะเกียม จะตัดปลาเนาะตัดปลาแล้วก็ล้างปลาเกียมที่จะเอาไปต้ม อ่าเอาไปต้มแล้วก็ ไปปิ้งเนาะ
แต่งแต่งแต่อ่อนแต่แต่งจริงๆแบบป้า
บรรยากาศ นี่แหละติดน้ำเนาะติดน้ำคลองนี่แหละ
วาดมุมก็ยี่
หลังจาก ตัดปลาตัดอันนั้นแล้วเนาะ ล้างเดี๋ยวจะเอาขึ้นใส่หม้อแล้วเนาะ โอเคไหม เดี๋ยวนี้ อาหารมื้อนี้เนาะเมนูแรก ต้มปลานี่ เอาปลาขึ้นมาใส่หม้อ เดี๋ยวถือว่าต้มไว้นี่แล้วเนาะเดี๋ยวอีได้ไป จัดตัวที่จะปิ้งละ มาเกียม อ่าตัวที่จะปิ้ง ปลา มาเกียม ก็กินแล้วเนาะจัดสถานที่เกียมกินข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้กำลัง ตักต้มปลานะต้ม เกียมเนาะ บรรยากาศอยู่นี่แหละ อันนี้คือปิ้งปลานะ พร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวได้พากัน กินข้าวตากแดดนี่แหละ <laughs> อ่าเอา อาหารพร้อม
มีแต่นี่อ่ะ พี่ก็บ่อย
โอ้สัไว้เมส
พอแล้วพอแล้ว อ่าเดี๋ยวนี้
มันก็
อาหารสำเร็จแล้วเนาะทุกคนมามาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวทุกคน
มาเด้อกินข้าวทุกคน
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
เออกินข้าวกินข้าว เอามาเลยนะมา กินข้าว กินข้าวนำกันเนาะ อืม ปิ้งปลาปิ้งปลา อืม มากินข้าวสามัคคีเนาะ แบบบานๆอยู่ อ่าน้ำคลองเนาะ อยู่ทางบ้านห้วยทองนะเมืองปากทาแขวงบ่อแก้ว คือว่ามีลมเย็นดีเนาะ แซ่บๆเนาะทุกคน หลังจากเขากินถือว่าก็พากันอิ่มหมดแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวนี้นะอาหาร มื้อนี้เราเฮ็ดไร่เนาะแต่ว่าเรามานำกันนี้สี่คนเนาะ ถือว่ากินอิ่มเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวอีได้พากันอาบน้ำคลองเนาะอาบน้ำคลองลิ้นเนาะ หลังจากกินข้าวพักผ่อนได้หนึ่งแล้ว เดี๋ยวพากัน อ่า อาบน้ำคลองลิ้นน้ำ อ่าวันนี้เนาะทุกคนเนาะหลังจาก อ่ากินข้าวกินน้ำได้แล้ว เดี๋ยวอาบน้ำเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เอามาอาบน้ำ อาบน้ำคลองโอ้น้ำเย็น สบายสบายเนาะ อาบน้ำคลองอาบน้ำคลองน้ำกันเนาะทุกคน โอ้บรรยากาศ มามาลอยน้ำลอยน้ำ โอ้น้ำเย็นเย็นเนาะสบายสบายเนาะ พาทุกคนมาอาบน้ำว้าว โอ้น้ำแห้ง โอ้ย สุดยอดสุดยอด ว้าวบาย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  เอาเอาไปดิ เอา เอา
ได้ครับเรา
เอ่อน้ำนี้นะมัน น้ำใหญ่แล้วน้ำแห้งเนาะ แต่ว่ามันเบิ่งคือว่าน้ำคุ้นๆเนาะเลยลองดำเบิ่งลุ่มเนาะ ว้าย ว้ายว้าย อย่างขึ้นมา ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้นี่ น้ำจะใหญ่เลยฝั่งนี้ เออน้ำใหญ่น้ำแห้งเนาะ เมื่อกี้เขาอาบฝั่งนั้นเดี๋ยว มาเบิ่ง เดี๋ยวเนี่ย พาทุกคนมาเบิ่งฝั่งนี้ เล่นน้ำ สบายสบายเนาะอยู่แบบบานๆเนาะ เฮ้ยนะ เอาทางนี้น้ำ น้ำกว้างเด้ น้ำแห้งและน้ำใหญ่เด้ ฝั่งนี้ อัพ อัพอะไรเนาะ เดี๋ยว พามาเบิ่ง เมื่อกี้เขาเล่นฝั่งนั้น โอ้ฝั่งนี้น้ำแห้ง เนี่ย น้ำแห้งน้ำยาวเนาะ อันนี้ อันนี้สุฝั่งนี้เนาะ ฝั่งเขาบ่ได้อาบ อ่าถ้าถ้าอยู่นี่นี่เล่นได้อยู่นี่ แต่ว่าหุ่นนี้ น้ำมันแห้งเนาะ โอ้อาบนี่ไหลลงฮอดลุ่มแหละ นี่เฮาอาบนี่เฮาอาบฝั่งนี้ เนี่ย อ่าอาบฝั่งนี้น้ำมัน น้อยเนาะเฮาลอยข้ามได้ เฮาอาบเขตนี้ เมื่อกี้นี่ อาบอยู่ลุมเนาะ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ เดี๋ยว ไปมาดิ ลงไปลิ้นน้ำเนาะ ไปลิ้นน้ำไปอาบน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว อีพาดำน้ำอีกอยู่นี่เนาะ อ่า พาดำ แต่ว่าน้ำนี่มันก็ ใสอยู่เด้แต่ว่าน้ำมันยากเนาะมันก็เลย ไม่อยากเห็นปานใด อ่าความเป็นจริงนี่น้ำก็ ก็ใสอยู่เด้ เดี๋ยวเขาจะ ดำ อีกเทื่อหนึ่ง เนาะดำ โอ้ โอ้ เมื่อยเมื่อย <laughs> อันนี้อาบน้ำ ก็ถือว่า จะได้กลับแล้วได้นี่ จะได้หยุดเนาะเป็นได้แล้ว ทาง Noumnoy บ้านนาฝากให้ทุกคนเนาะไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง Noumnoy บ้านนา เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะให้ทุกคนได้รับได้ชมอีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกคนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ Noumnoy บ้านนาเนาะว่า ต่อไปใน Noumnoy บ้านนาจะไปทางใดเด้อเนาะเฮ็ดคลิปมายัง